นี่ชื่อรุ่งโรจน์ครับ
เจ้ารุ่งโรจน์
ครับ พ่อรุ่งเพชรครับ
พ่อรุ่งเพชรเนาะ
ครับ
มีใบเนาะ
ครับมีใบไหมครับ
อันนี้ใบ อันนี้เป็นควาย ลูกเจ้ารุ่งเพชรชื่อว่างเลยครับพี่จ้า
น้องหงครับ
น้องหง
ครับ
เดือน ที่เขา11 เดือนเนาะ
ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้เราอยู่กับควายสายพัฒนา เราอยู่กับคุณพี่หยังครับ
ชื่อจ่าเสกครับ
อยู่กับจ่าเสกจ่าเสกเนาะ
ครับจ่าเสกครับ
ครับ อยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านวังโพนตำบล นาจานครับ
ตำบลนาจานอำเภอสีชมพูเนาะ
ครับอำเภอสีชมพูครับ
จังหวัดขอนแก่น วันนี้พี่จ้าจะเปิดจากตัวครับ
เปิด2ตัวครับ
เปิด2ตัวเป็นพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งแม่พันธุ์ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับมาเบิ่งตัวแรก ตัวแรกนี่เราซื้อว่าจังไดครับ
นี่ชื่อรุ่งโรจน์ครับ
เจ้ารุ่งโรจน์
ครับ
เป็นสายใดครับ
เป็นลูกพ่อรุ่งเพชรครับ
พ่อรุ่งเพชรเนาะ
ครับ
มีใบเนาะ
ครับมีใบไหมครับ
อันนี้ใบ อันนี้เป็นควาย ลูกเจ้ารุ่งเพชร เจ้ารุ่งโรจน์นี่ความสูงแล้วเท่าไหร่ครับ
สูง125ครับ
125
ครับ
ไว้พอพันธุ์ผู้ใดกำลังมองหา เราได้จากเดือนแล้วครับ
ได้17เดือนครับ
ตัวนี้ได้17 เดือนเนาะ มีใบมีหลอดพร้อม ครับ เจ้ารุ่งโรจน์ ชัดเจนพี่น้อง อ่องคอหน้าเขา พ่อพันธุ์แข้งขาใหญ่ ผู้ใดกำลังมองหา หวันดี ใครก็สวยนี่ตำหนักตำหนิอย่างบ่พี่จ๊ะ
ไม่มีครับ
ผมมี
ไม่มีตำหนิครับ
อนาคตพ่อพันธุ์ไปไกลยุ่น เจ้ารุ่งโรจน์นี่ สูง125
ครับ
สูง125ที่เปิดเท่าไหร่ครับพี่จ๊ะ
เปิดไว้65ครับ
เปิดไว้65โหด่วนๆเด้อพี่น้องเลย ลูกซ้ายของเจ้ารุ่งเพชร พ่อพันธุ์มีเอกสารให้พร้อมมีใบมีหลอด ราคานี่ต่อรองได้บ่พี่จ้า
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีกแล้วว่า ครับขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์โทร 087
087
166
166
4430 ครับ
4430
ครับ
มาเบิ่งตัวจริงกับเราได้อยู่สวนยางอยู่แล้วพี่น้อง ราคานี่ยังต่อรองได้อยู่แล้วว่า อันนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งแม่พันธุ์ครับมาพอกับตัวที่สอง เป็นกล้วยแม่นาง แม่นางน้อยนี่ซื้อว่างเลยครับพี่จ้า
น้องหงครับ
น้องหง
ครับ
ผมสูงแล้วเท่าไหร่ครับ
สูง 125 ครับ
สูง125แล้วได้จากปีแล้วครับเนี่ย
อายุ 10 เดือนครับ
อายุ10
เข้า 11 เดือนครับ
เดือน ที่เข้า11 เดือนเนาะ
ครับ
แล้วเป็นลูกชายใดครับ
ลูกของพ่อเขาดินครับ
ลูกสาวของ เขาดิน
ครับผสมตัวที่พ่อโอเล่ผสมให้ครับ
ครับตัวนี้ที่ไปที่มาชัดเจน เบื้องแข้งเบื้องขาย่างหนาเลยตัวนี้ ไว้11 เดือน นี่ตำหนิอย่างบ่พี่จ้า
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะนมสีเต้าอยู่เนาะ
ครับ นมสีเต้าครับ
หนาซาใหญ่ อ่องคอกับชัดเจนเออพวกเผา ตัวนี้หนาเลือก แข้งขาใหญ่พี่น้องอนาคตไปไกลตัวนี้ก็ได้ แม่พันธุ์ น้องยังก่อนหรอพี่จ้า
น้องหงครับ
น้องหง
ครับ
น้องหงสูง125สิเปิดไว้หลายปานไหนครับพี่จ้า
เปิดไว้ 140,000 ครับ
140,000ครับมาเบิ่งตัวจริงน้ำเรา ราคานี่ต่อรองได้บ่พี่จ้า
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ครับขอเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
ครับเบอร์โทร 087
087
166
166
4430 ครับ
4430
ครับ
ครับ มาเบิ่งตัวจริงเราจังคุยกับเรา คันสิมาก็โทรมาหาเราก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านวังพ้น ครับก็สั่นเก่าไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ